สวัสดีครับ พ่อพงษ์พอเพียงครับ วันนี้พ่อพงษ์พอเพียงจะมาทำการ ตัดกิ่งแก่นะครับ ก้านแก่หรือว่าใบแก่ของอินทผลัมเนี่ยออกจากต้นนะครับ แล้วก็จะทำการใส่ปุ๋ยแล้วก็บำรุง จะเน้นไปที่ตัวเมียนะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่สวนของพ่อพงษ์เองนะครับ ก็มีตัวเมียอยู่ประมาณ 10 กว่าต้นนะครับ ก็จะทำการบำรุงตัวเมียก่อน เพราะว่าเราทำแบบ เกษตรแบบพอเพียงนะครับทำด้วยตัวเองนะครับ เป็นการปลูกอินทผลัมด้วยการเพาะเมล็ดนะครับ เน้นไม่ต้องลงทุนมากนะครับทำเท่าที่กำลังเราทำได้นะครับ คนสำหรับวิธีการที่พ่อพงษ์ทำในวันนี้นี่ก็เป็น ทำในแบบฉบับของพ่อพงษ์นะครับ ยังไงถ้าเกิดไม่ตรงตามทฤษฎีของ กลุ่มที่ดูแลอินทผลัมอย่างดี ปลูกอินทผลัมอย่างดีด้วยการ ปลูกด้วยเนื้อเยื่ออย่างเงี้ยนะครับ ถ้าผิดไปจากวิธีแบบนั้นก็ต้องขออภัยด้วย อันนี้คือเป็นส่วนตัวนะครับ ย้ำนะครับ เป็นการทำส่วนตัวของพ่อพงษ์เองนะครับ ตอนนี้สวนก็รกมากนะครับ เพราะว่า ไม่มีเวลาทำก็เลยจะเน้นมาที่ตัวเมียก่อน ถ้าเกิดทำตัวเมียเสร็จแล้วก็จะเริ่มไปที่ตัวผู้ต่อไปนะครับ เดี๋ยวตามพ่อพงษ์มา ตัดกิ่งกันก่อนเลยนะครับ นี่กิ่งแก่ๆเนี่ยนะครับ เราก็จะตัดออกครับ นี่ครับ นี่เราก็ตัดออกอย่างนี้นะครับ นี่ครับ การตัดกิ่งแก่นี่ออกนะครับ ใบแก่นี่ออกนะครับ ในบางท่านนะครับ ที่เขาดูแลอินทผลัมอย่างดีเนี่ยเขาก็จะเอาปูนมาทานะครับ เพื่อกันเชื้อราตัวนี้นะครับ แต่ว่าพ่อพงษ์ไม่ได้ใช้ปูนนะครับ ไม่ได้ใช้ทานะครับ พ่อพงษ์จะใช้ปุ๋ยหมักของพ่อพงษ์สูตรปุ๋ยฉี่หมักนะครับ มาราด เพราะว่าปุ๋ยฉี่หมักเนี่ยจะ มีการไล่ปลวกได้ด้วยนะครับ ไล่ปลวกได้ด้วย แล้วก็กันเชื้อราได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นต้นตัวเมียนะครับ เป็นต้นตัวเมียนะครับ ติดผลเราก็ตัดผลไปแล้วนะครับ เป็นพันธุ์บาฮีนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ จะรกมากเลย แต่ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสนะครับ ทำแบบพ่อพงษ์ทำแบบ สบายสบายว่างก็มาทำครับ เราไม่ได้จ้างนะครับ สวนนี้เป็นสวนผสมผสานนะครับพ่อพงษ์ก็ปลูกอินทผลัมไปด้วย แล้วก็ ทำคนเดียวนะครับ ไม่จ้างแรงงานเราจะใช้เวลาว่างมาทำ ทำแบบสไตล์พ่อพงษ์นะครับ อย่าดราม่านะครับ สำหรับคนที่มีความรู้เรื่องอินทผลัม วิธีการดูแลอินทผลัมอย่างดี สำหรับสวนที่ปลูกด้วยการเพาะเมล็ด แบบพ่อพงษ์นี่ก็ทำแบบอย่างนี้แหละนะครับ ส่วนสวนที่ปลูกด้วยเนื้อเยื่อที่ดูแลดีๆ ก็ตามแบบนั้นแหละครับ แบบวิธีการของการปลูกอินทผลัมที่ถูกต้อง เพราะว่ามีการลงทุนเยอะนะครับ อันนี้ของพ่อพงษ์เนี่ยลงทุนน้อยนะครับ ที่สวนของพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ ปลูกไปประมาณ 200 ต้นเนี่ยแหละครับ ลงทุนไปไม่ถึง 5,000 นะครับ ตอนปลูกนะครับ ปลูกก็แรงงานก็พ่อพงษ์คนเดียว นี่ครับ เราก็ตัดออกอย่างนี้แหละครับ ก้านที่มีใบแก่ๆเหลืองๆเนี่ยออกหมด แล้วก็ถอนหญ้ารอบๆบริเวณนี้นะครับ นี่ครับ ระวังหนามด้วย หนามคมมากครับ นี่ครับ เราก็ตัดกิ่งแก่ๆออกหมดแล้วนะครับ พอตัดกิ่งแก่ออกหมดแล้วนะครับ เราก็จะทำการถอนหญ้าบริเวณรอบๆนะครับ ครับ บริเวณรอบๆต้นอินทผลัมเนี่ย เราก็ถอนหญ้าออกนะครับ ส่วนบริเวณรอบนอกอย่างอื่น เราก็ใช้เครื่องตัดหญ้ามาตัดเอาครับ นี่ครับ เราก็ถอนหญ้าออกแบบนี้ครับ เลย ถอนหญ้าออกนะครับ นี่นะครับ เราก็ถอนหญ้าออก นี่เห็นไหมครับ มูลวัวที่พ่อพงษ์เอามาใส่ไว้ตั้งแต่ตอนที่แทงจั่นขึ้นมาตอนต้นปีครับ นี่คือมูลวัวนะครับ นี่ครับ หลังจากนี้นะครับ พ่อพงษ์ก็จะเอาปุ๋ยฉี่หมักนะครับ ผลไม้นะครับ ปุ๋ยหมักผลไม้นะครับ หมักด้วยแล้วก็ผสมปุ๋ยฉี่หมักด้วยนะครับ มารดนะครับ นี่ครับ คือปุ๋ยของพ่อพงนะครับ เป็นปุ๋ยหมักผลไม้นะครับ ผสมด้วยปุ๋ยฉี่หมักนะครับ ที่จะเอามาใส่ต้นอินทผลัมในถังนี้นะครับ จะเป็นปุ๋ยหมักผลไม้กับปุ๋ยฉี่หมักที่ยังไม่ได้รับการผสมนะครับ เพียวๆนะครับ ส่วนในถังนี้นะครับ ผสมมาแล้วนะครับ อันนี้คือถัง 20 ลิตรนะครับ ถัง 20 ลิตรนี่เราจะผสมน้ำ น้ำอยู่ในนี้ 20 ลิตร แล้วก็ใส่ปุ๋ยฉี่หมักกับปุ๋ยผลไม้หมักผสมกันเนี่ย 1 แก้วนะครับ นี่ลงไปในถังนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ต้นอินทผลัมทางโน้นกันครับ นี่นะครับคือปุ๋ยหมักที่พ่อพงทำไว้ปุ๋ยหมักผลไม้นะครับ ผสมปุ๋ยฉี่หมักด้วยนะครับ เราก็จะใส่ลงไปเลย อันนี้ต้นนี้พิเศษพ่อพงก็จะใส่ไปเลยนะครับ 1 ถังเลยนะครับ นี่จะราดบนต้นด้วยนะครับ ราดต้นด้วยเพราะว่ามันจะมีมันกันพวกมดพวกแมลงพวกปลวกนะครับ ที่อาศัยอยู่ตามเนี้ยนะครับ มันจะได้หนีนะครับ นี่ครับ นี่เลยครับ ป้องกันปลวกนะครับ นี่นะครับ 1 ถังใส่ไปหมดเลยนะครับ ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ถังนี้จะเป็นแบบเพียวๆเลยนะครับ ปุ๋ยเพียวๆเลยครับ สักครึ่งลิตรนะครับ สักครึ่งลิตรนะครับ เป็นปุ๋ยฉี่หมักกับปุ๋ยผลไม้หมักนะครับ อย่างละครึ่งนะครับ ผสมกันในเนี้ยนะครับ ในถังเนี้ยถัง 20 ลิตรเนี่ยก็จะมีปุ๋ยฉี่หมักครึ่งหนึ่งนะครับ 10 ลิตร แล้วก็จะมีปุ๋ยผลไม้หมัก 10 ลิตรนะครับ นี่ส่วนจะเอามาใช้ราดต้นนะครับ เพื่อป้องกันปลวกนะครับป้องกันปลวก ป้องกันแมลง ป้องกันมดนะครับ ที่มันจะมากัดหรือว่าด้วงนะครับ ที่จะมากัดต้นอินทผลัมเนี่ยนะครับพ่อพงก็จะใส่ไปครึ่งลิตรนะครับ นี่พ่อพงก็จะราดไปอย่างนี้เลย ให้มันไหลเข้าไปตามโคนเนี่ยนะครับ นี่นะครับ นี่ป้องกันปลวกนะครับ นี่นะครับดูนะครับ อันนี้เป็นวิธี อันนี้บอกก่อนนะครับว่าเป็นวิธีการของพ่อพงพอเพียงเองนะครับ ไม่ได้อ้างอิงจากใครนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่พ่อพงทำแล้วพ่อพงเองก็พอใจแบบนี้นะครับ ก็เลยใช้วิธีนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะทำตามอะไรก็ไม่ได้สงวนอะไรนะครับ ก็แล้วแต่ แต่ว่าส่วนคนที่ดูแลอินทผลัมอย่างดีนะครับ โดยเฉพาะคนที่ปลูกด้วย การเพาะเนื้อเยื่อนะครับ ซึ่งมีการลงทุนสูงวิธีการดูแลก็ตามแบบนั้นแหละนะครับ แบบที่ ท่านทั้งหลายที่เขามีความรู้ เยอะๆนะครับทำกัน แต่ว่าพ่อพงษ์ไม่มีความสามารถที่จะทำแบบนั้นก็เลยทำแบบบ้านๆแบบนี้นะครับ นี่แหละครับก็คือการดูแลอินทผลัม ของพ่อพงษ์นะครับ เดี๋ยวพ่อพงษ์ก็จะทำไปเรื่อยๆทุกต้นที่เป็นตัวเมียนะครับ ตอนนี้ก็ทำเสร็จไปแล้วนี่ครับ1ต้นให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน คือต้นต่อๆไปพ่อพงษ์ก็จะทำแบบนี้แหละนะครับทำต้นตัวเมียก่อนนะครับ ถ้าต้นตัวเมียเสร็จแล้วก็เริ่มไปต้นอื่นที่ยังไม่แทงจันทร์ออกมานะครับ แล้วก็จะบำรุงต่อไปนะครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ